สวัสดีแฟนคลับทุกคน วันนี้ฉันกลับมาเล่าเกี่ยวกับชีวิตของบารักโอบามา และการทำงานในตำแหน่งประธานาธิบดีของเขา ว่าเขาได้สร้างผลงานและทำหน้าที่อย่างไรบ้าง จนกระทั่งเขาเกษียณจากตำแหน่งแล้ว เขาก็ได้รับเกียรติและการสนับสนุนอย่างอบอุ่นจากรัฐบาลอเมริกัน ซึ่งเป็นสิทธิตามกฎหมายที่ให้แก่ผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ขอเชิญทุกคนร่วมฟังไปด้วยกันนะครับ
สถานที่เกิดและครอบครัว วันเกิด สี่ สิงหาคม หนึ่งเก้าหกหนึ่ง สถานที่เกิด โฮโนลูลู รัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา แม่ แอน ดันแฮม เป็นคนผิวขาวจากรัฐแคนซัส พ่อ บารัก โอบามา ซีเนียร์ เป็นชาวผิวดำจากประเทศเคนยา แอฟริกา เขาเป็นลูกครึ่งเชื้อสายแอฟริกันและอเมริกันยุโรป สอง ชีวิตในอดีตลำบากหรือไม่ พ่อแม่หย่าร้างกันตั้งแต่เขายังเด็ก เขาเติบโตกับแม่และยายที่ฮาวาย และบางช่วงก็ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงที่อินโดนีเซีย ชีวิตไม่ได้ร่ำรวย แต่ได้รับการศึกษาที่ดี เพราะแม่ให้ความสำคัญกับการเรียน ดังนั้นชีวิตเขามีความลำบากพอสมควร แต่ไม่ถึงกับยากจนมากแบบบางครอบครัว สาม การศึกษา เรียนมัธยมในฮาวาย เรียนมหาวิทยาลัย Occidental College ต่อด้วยมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ศึกษาด้านการปกครองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และโรงเรียนกฎหมายฮาร์วาร์ด ได้รับการยกย่องอย่างสูง และเป็นชาวผิวดำคนแรกที่เป็นบรรณาธิการใหญ่ของ Harvard Law Review ดังนั้นเขาเป็นคนฉลาดมากและเรียนจบในระดับสูงสุด สี่ อาชีพก่อนเป็นประธานาธิบดี ทำงานช่วยเหลือชุมชนในชิคาโก ช่วยเหลือคนยากจนและผู้มีปัญหา เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยชิคาโก เป็นทนายความด้านความยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ต่อมาได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาของรัฐอิลลินอยส์ ในปี สองพันสี่ เริ่มมีชื่อเสียงระดับประเทศ
เส้นทางสู่การเป็นประธานาธิบดี ปี สองพันแปด ลงสมัครในนามพรรคเดโมแครตเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ชนะการเลือกตั้งเหนือจอห์นแมคเคน และกลายเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบสี่ ของสหรัฐ ได้รับเลือกอีกครั้งในปี สองพันสิบสอง เป็นสมัยที่สอง ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเจ็ด รวม แปด ปี หก คุณสมบัติเด่นที่ทำให้เป็นผู้นำ พูดเก่ง เป็นนักสื่อสารที่ดี มีวิสัยทัศน์และความหวังหรือโฮปผลักดันโครงการประกันสุขภาพสำหรับทุกคน หรือโอบามาแคร์ สนับสนุนความเท่าเทียมทางเชื้อชาติและสิทธิสตรี สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศอื่น เช่น อิหร่าน คิวบา เป็นต้น เจ็ด มีข้อเสียหรือปัญหาอะไรที่ทำให้ไม่ควรเลือก ไม่มีประวัติอาชญากรรมหรือคดีความร้ายแรง ถูกวิจารณ์เกี่ยวกับนโยบายโอบามาแคร์ พรรครีพับลิกันบางส่วนไม่พอใจนโยบายตะวันออกกลางของเขา แต่ไม่มีการกระทำผิดกฎหมายร้ายแรง แปด หลังพ้นตำแหน่ง เขียนหนังสือชื่อ A Promised Land บอกเล่าชีวิตและประสบการณ์ทางการเมือง ทำงานด้านการกุศล ช่วยเหลือคนยากจน และสนับสนุนการศึกษา เขาและภรรยา คือ มิเชล โอบามา เป็นแบบอย่างที่ดีของคนทั่วโลก สรุป บารักโอบามา เป็นบุคคลที่มีภูมิหลังที่แตกต่าง เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ลำบาก แต่ได้รับการศึกษาที่ดี มีวิสัยทัศน์ และเป็นประธานาธิบดีผิวดำคนแรกของสหรัฐ เขาเป็นคนมีคุณธรรม มีเมตตา และเปิดกว้างต่อคนทุกกลุ่ม เปรียบเทียบลักษณะผู้นำ ใครอนุรักษ์นิยม ใจแคบ หรือเสรีนิยม ใจกว้าง ประธานาธิบดี แนวคิดการปกครอง ประเด็นสำคัญ ใจกว้างหรือใจแคบ บารักโอบามา เสรีนิยม liberal สนับสนุนความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ เพศ และ แอล จี บี ที คิว พลัส ผลักดันประกันสุขภาพให้ทุกคน โอบามาแคร์ สื่อสารดี ปรับสมดุลความขัดแย้งได้ ใจกว้างมาก เปิดใจรับทุกกลุ่ม โดนัลด์ทรัมป์ อนุรักษ์นิยม Conservative มุ่งเน้นนโยบาย America First จำกัดผู้อพยพและคนต่างชาติ ไม่สนับสนุนสิทธิ แอล จี บี ที คิว พลัส ขัดแย้งกับสื่อและประชาชนบ่อยครั้ง ใจแคบ มุ่งเน้นเฉพาะกลุ่มที่เขาเลือก โจไบเดน เสรีนิยม liberal ฟื้นฟูประเทศหลังยุคทรัมป์ สนับสนุนความเท่าเทียมเพศเชื้อชาติ พูดนุ่มนวล แต่ไม่มีนโยบายใหม่โดดเด่น ใจกว้าง แต่ไม่โดดเด่นเท่าโอบามา สรุป ทรัมป์เท่ากับใจแคบที่สุด โอบามาเท่ากับใจกว้างที่สุด ไบเดนเท่ากับใจกว้าง แต่ไม่โดดเด่น ใครเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกมากที่สุด ผู้นำ ความนิยมทั่วโลก โอบามาได้รับความนิยมสูงสุดในหลายประเทศ เป็นผู้นำที่สื่อสารดี มีเมตตา สร้างสันติภาพ ทรัมป์ไม่เป็นที่นิยมในยุโรป เอเชีย และละตินอเมริกา เน้นนโยบาย America First ที่เมินประเทศอื่น ไบเดน ความนิยมปานกลาง ได้รับแรงสนับสนุนเพราะคนไม่ชอบทรัมป์แต่ไม่ดังเท่าโอบามา ผลสำรวจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง จากหลายประเทศ โอบามา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ชอบ ทรัมป์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ชอบ ไบเดน ห้าสิ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ชอบในหลายภูมิภาค ตัวอย่างภูมิภาคที่ชอบโอบามามากคือ ยุโรป แคนาดา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อเมริกาใต้ สรุปสุดท้าย บารักโอบามา ใจกว้างที่สุด มีเมตตา สื่อสารดี เป็นผู้นำที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก โจไบเดน ใจกว้างเช่นกัน แต่ขาดความโดดเด่น โดนัลด์ทรัมป์ ใจแคบที่สุด มุ่งเน้นเฉพาะอเมริกันผิวขาว ไม่เปิดใจให้กลุ่มอื่น
Richest Country หนึ่ง. เงินบำนาญสำหรับอดีตประธานาธิบดี อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาทุกคน จะได้รับเงินบำนาญตามกฎหมาย Former President Act F P A ซึ่งมีมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งเก้าห้าแปด เงินบำนาญต่อปี ประมาณ สองแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่ เงินนี้จะจ่ายให้ตลอดชีวิตของอดีตประธานาธิบดี สอง. สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากรัฐบาลสหรัฐ อดีตประธานาธิบดีอย่างบารักโอบามา จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากรัฐบาลได้แก่ หนึ่ง. สำนักงานทำงาน รัฐบาลจ่ายค่าใช้จ่ายให้ สอง. การคุ้มกันโดยหน่วย Secret Service สำหรับเขาและภรรยาตลอดชีวิต สาม. เจ้าหน้าที่ช่วยงาน รัฐบาลจัดให้ สี่. สิทธิด้านสุขภาพ Medicare หรือ วี เอ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและสิทธิที่เข้าเกณฑ์ สาม. รายได้ใหม่หลังเกษียณ บารักโอบามามีรายได้จำนวนมากจากการหนึ่งการเขียนหนังสือ ผลงาน Dreams from My Father The Audacity of Hope and A Promised Land เฉพาะเล่ม A Promised Land เพียงเล่มเดียว เล่มแรก ทำรายได้กว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากสำนักพิมพ์ Penguin Random House สอง. การรับเชิญไปพูด Speaking Engagement บารักโอบามาได้รับค่าจ้างสูงถึง สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้ง เขามักถูกเชิญไปพูดเกี่ยวกับความยุติธรรม ความเป็นผู้นำและอนาคตของโลก สาม. สัญญากับ Netflix ในปี สองพันสิบแปด บารักโอบามา และมิเชลเซ็นสัญญากับ Netflix เพื่อผลิตสารคดีและรายการต่างๆ ผ่านบริษัท Higher Ground Production มีการคาดการณ์ว่าสัญญานี้มีมูลค่าประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าทรัพย์สินรวมของโอบามา มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ Net Worth ของบารักโอบามา ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมกับของภรรยามิเชลโอบามา สรุปแบบตาราง ประเภทเงินจำนวนโดยประมาณ เงินบำนาญ ประมาณ สองแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปี รายได้จากหนังสือและการพูด มากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้จาก Netflix ประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าทรัพย์สินรวม เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สอง. โจไบเดนจะได้รับอะไรหลังเกษียณ สิทธิประโยชน์จากรัฐบาลเหมือนกับโอบามา
ประเภทสิทธิ รายละเอียด เงินบำนาญประจำปี ประมาณ สองแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปี สำนักงานทำงาน รัฐบาลรับผิดชอบค่าใช้จ่าย การคุ้มกัน Secret Service สำหรับเขาและภรรยาตลอดชีวิต เจ้าหน้าที่ช่วยงาน Secretary รัฐบาลจัดให้ ทั้งหมดนี้เป็นสิทธิที่กฎหมายสหรัฐ มอบให้กับอดีตประธานาธิบดีทุกคน สอง โจไบเดนจะรวยเท่าโอบามาไหม ขึ้นอยู่กับความสามารถและโอกาสของตัวเขาเอง รายการโอบามา โจไบเดน รายได้จากหนังสือ มีรายได้สูง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีแต่น้อยกว่า ห้าถึงสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้จากการพูดประมาณ สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้ง มีแต่ไม่สูงเท่าโอบามา สัญญากับ Netflix มี ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่มี โจไบเดนยังถือว่าเป็นคนมั่งคั่ง แต่มีรายได้น้อยกว่าโอบามา เพราะไม่มีข้อตกลงกับบริษัทสื่อรายใหญ่แบบ Netflix มูลค่าทรัพย์สินสุทธิของโจไบเดนประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ สิบถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ มาจาก หนึ่ง รายได้จากหนังสือ Promise Me Dad Promises to Keep สอง ค่าจ้างการพูดหลังพ้นจากตำแหน่งรองประธานาธิบดี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันยี่สิบ สาม เงินเดือนจากตำแหน่งสวและประธานาธิบดี สรุปเปรียบเทียบ ประธานาธิบดี เงินบำนาญ ข้อตกลงกับ Netflix มูลค่าทรัพย์สินรวม โอบามา ประมาณ สองแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปี มีประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าทรัพย์สินรวมประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โจไบเดน ประมาณ สองแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ไม่มี มูลค่าทรัพย์สินรวมประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งสองคนได้รับเงินบำนาญและสิทธิประโยชน์เท่าเทียมกัน แต่โอบามามีรายได้เพิ่มเติมและทรัพย์สินรวมมากกว่า เนื่องจากหนังสือขายดีและข้อตกลงสื่อใหญ่
ฉันแค่มาเล่าเกี่ยวกับชีวิตของบารักโอบามาให้ทุกคนฟังไว้เท่านี้ก่อนนะครับ หรือนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมฟังกับฉัน ยังมีอีกหลายคนที่ฉันจะมาเล่าให้พวกเราฟังด้วยกันต่อไปในครั้งหน้า สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและมั่นคงตลอดไป แล้วพบกันใหม่ครับ